ทุกคนคะใครอยากแต่งรั้วบ้านให้สวยงามด้วยโคมไฟหัวเสาทรงกลมคลาสสิกนี้บ้างคะเป็นโคมไฟหัวเขาทรงกลมนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากในเรื่องดีไซน์แล้วก็ให้แสงที่นวลๆนะคะ ทุกคนสามารถทนทานทนแดดทนฝนใช้งานได้นานไม่ต้องกลัวพังนะคะนี่เขาใช้งานมานานมากฝุ่นเกาะเลยนี่ทุกคน ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงเลยนะคะ ทุกคนแถมยังคุณภาพดี ใช้ได้นานคุ้มค่าสุดๆสำหรับใครที่กำลังมองหาโคมไฟตัวเนี้ยเขาแนะนำตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะลองปรับไฟให้มืดดูนะคะ จะได้ดูว่าเห็นแสงสีสวยเป็นยังไง อันนี้ปิดไฟที่กล่อง นี่ทุกคนไฟประมาณนี้เลยขนาด ยังไม่ปิดไฟบ้านใหญ่นะ เนี่ยเดี๋ยวลองไปวางไว้ในที่มืดให้ดูนะคะ นี่นะคะ มันประมาณนี้เลยมันสวยมากแสงสีนวลๆนี่ทำให้ผิวดูนวลๆสวยไปเลยนะคะทุกคน เนี่ยวางไว้ตรงรั้วบ้านจะสวยมากเลยนะคะทุกคน อันนี้เราไม่เดี๋ยวครั้งหน้าจะรีวิววางที่รั้วบ้านให้ดูนะคะทุกคนสวยมาก